ตี 4:40 นาที จวนสว่างใกล้รุ่งแล้ว เป็นเวลาที่เราจะได้ฟังธรรมิกถา ก่อนฟ้าสาง สำหรับวันนี้ พวกเราทั้งหลายได้เจริญสมาธิภาวนากันมา ตั้งแต่ตี 2จนมาบัดนี้ ตามปกติ ที่วัด ก็เป็นอย่างนี้ พระสงฆ์องค์เจ้าท่านตื่นถ้าเป็นวันธรรมดาที่โยมไม่มาระฆังจะต้องตีก่อน ตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าๆนิดหน่อยระฆังก็สัญญาณ พระเณรก็พากันตื่นมาเจริญสมาธิภาวนา แต่สำหรับวันนี้ พิเศษหน่อยก็คือ ลดลงมาอีกสงสารโยม ที่เดินทางมาไกลๆอยากจะให้ได้รับการพักผ่อนพอสมควร พระเณรท่านก็เลยตื่นมาตี 2ทั้งนี้และทั้งนั้นญาติโยมผู้ที่มีความ เก่งกล้าเป็นนักเลงหน่อย <laughs> ใช้คำว่านักเลงนักเลงสมาธิ ได้ยินเสียงระฆังก็มาเจริญสมาธิกับพระสงฆ์องค์เจ้ามาก่อนพระ หลายๆองค์มาตามหลังโยมที่เหน็ดเหนื่อย มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอีกเหมือนกัน ที่คนโบราณพูด ที่บอกว่า คนมีหน่อยนายหลายเหลือภัยหัวดอนใดน้ำก้นก่อนดำ หัวดอนคือยาคู หัวดำคือพอออกไม่ออก อันนี้จะมาเจริญสมาธิที่มาตามหลัง <laughs> ตามหลังหัวดำแล้วหัวดำออกก่อนแล้ว อาตมามีความรู้สึกเกี่ยวกับอันหนึ่งว่า ถ้าจะชวนญาติโยมมาเจริญสมาธิภาวนา อันเป็นหลักธรรมชั้นสูงในทางพระพุทธศาสนา ดูเหมือนมันจะง่ายกว่าชวนพระด้วยซ้ำไป ในภาวะปัจจุบันนี้ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ลองคิดดู โยมที่พนมมือวางซะนั่งตามอิริยาบถที่ถนัด ทำไมจึงพูดอย่างนั้นเท่าที่อาตมาได้พบได้เห็นมา พระ ที่ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องการเจริญสมาธิภาวนาในการฝึกฝนอบรม จิตใจของตนเองนะ เนื่องจากว่าท่านไม่ค่อยมีความทุกข์เท่ากับโยม โยมมีความทุกข์มาก มีความรับผิดชอบเรื่องการทำมาหากินเรื่องครอบครัวเรื่องปากเรื่องท้องปัญหา หน้าที่การงานสารพัดสารพันประดังประเดกันมามันก็เลยมีความทุกข์ ที่ไหนมีความร้อนที่นั่นย่อมต้องการความเย็น ที่ไหนมีความหนาวที่นั่นก็ต้องการความอบอุ่น ญาติโยมมีความทุกข์มากก็ต้องการสิ่งที่จะทำให้เกิดความสุขบรรเทาทุกข์แก่ตนเอง ก็ต้องแสวงหาสิ่งนั้นบางคนก็เลย ไปหายาเสพติดหาเหล้าหายาเข้าครับเข้าบาร์คิดว่ามันจะเป็นความสุข แต่บางท่าน ก็เข้าวัดเข้าวาหาเจริญสมาธิภาวนาเพื่อจะได้บรรเทาทุกข์แก่จิตแก่ใจของตนเอง ส่วนพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านไม่ค่อยทุกข์พอมาบวชแล้วอะไรอะไรโยมก็ทำให้หมด ไปไหนก็มีบ้านรอไว้แล้วไปไหนก็มีโยมยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว ถวายให้พระก็เลยเลิ้งเจิ้งนี่มันมักจะเป็นอย่างนี้ ก็เลยไม่มองเห็นทุกข์ทีนี้ดูใกล้เข้ามาอีกกับโยมผู้หญิงกับโยมผู้ชาย โยมผู้หญิงมากกว่าโยมผู้ชายที่จะมาทำบุญที่จะมาเจริญสมาธิภาวนา ก็ดูเข้าไปดีๆว่าใครมีความทุกข์มากกว่ากันระหว่างผู้หญิงกับระหว่างผู้ชาย โยมผู้หญิงมีความทุกข์มากกว่าผู้ชายหลายเท่า ผู้ชายมีความทุกข์ ชนิดที่มีน้อยกว่าผู้หญิงบางอย่างผู้ชายไม่เคยพบเลย อย่างออกลูกอย่างเนี้ย ผู้ชายที่ไหนเคยคลอดลูกมีหรือเปล่าทางเมืองอุบล คลอดลูกนั้นทุกข์มาก เจ็บปวดรวดร้าวก่อนที่จะคลอดลูก โอ้ยปวดลุกปวดนั่งหน้าดำตาแดงตาสวดตาดูนเบ่งลูกคลอดลูก เลือดหลั่งเลือดไหลออกเป็นครึ่งคุนั่นนะ ผู้ชายไม่เคยพบความทุกข์ชนิดนี้